สวัสดีค่ะลูกค้า เดี๋ยววันนี้เราจะ มารีวิววิดีโอการทำงานของ B2140 คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 57 ค่ะ เป็นรถปี 57 เล่มเอกสารครบค่ะลูกค้า คันนี้เพิ่งมาถึงร้านค่ะแม่ค้ายังไม่เก็บงานค่ะ แต่ว่าจะมารีวิวให้ลูกค้าชมก่อน เอาไว้เข้าร่องอ้อยร่องมันค่ะคันนี้ คันนี้อุปกรณ์จะได้ใบมีดด้านหน้า คานบนค่ะ แล้วก็ผานบุกค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบนะคะ ลูกค้าเล่มเอกสารครบค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี 57 ค่ะ แม่ค้าเปิดราคาขายที่ 189,000 บาทเท่านั้นค่ะ 189,000 บาทค่ะ พร้อมเก็บงานให้ฟรีทั้งคันเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเปลี่ยนไฟตาหน้าข้างขวาให้ใหม่นะคะ พอดีว่าไฟตาแตกค่ะ สั่งศูนย์มาแล้วแต่ว่ายังไม่เปลี่ยนค่ะ ลูกค้าได้สนใจค่ะ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 098-260-1158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ ลูกค้าจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะทางร้านเราขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ กำลังดีค่ะลูกค้ากำลังดีอะคันนี้ มีระบบ 4 wheel ด้วยนะคะ 21 แรงม้าค่ะ ใบมีดด้านหน้าขึ้นลงเร็วค่ะ เปิดราคาขายที่ 189,000 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมเก็บงานให้ฟรีอ่ะคันนี้ ส่งฟรีภายใน 300 กิโลเมตรแรกค่ะ อันนี้ไฟตาข้างขวาแตกนะคะแม่ค้าสั่งมาแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ช่างเปลี่ยนให้ค่ะ เปลี่ยนให้ใหม่เลยของศูนย์แท้ของศูนย์เลยค่ะ ข้างนี้ไม่แตกค่ะลูกค้า พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ค่ะ เบาะนี้ก็จะหุ้มหนังให้ใหม่ค่ะ เบาะขาด พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพฟรีค่ะในราคา 189,000 บาทค่ะลูกค้าก็จะได้เป็นมีดด้านหน้าคานบนตาช้างค่ะ แล้วก็ผานบุกค่ะคันนี้ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวรถไถ B2140 เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเหล่าดีขอนแก่นด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะลูกค้าสวัสดีค่ะ
Signature ดี